วันนี้ครับมันถึงเวลาที่ผมจะเปิดทีมตัวเองแล้วครับ มูลค่าเกือบล้านล้านนะครับ
ใครที่สนใจ ID FIFA Online 4 ID M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ID FIFA Online 4 และ ID ROV ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ครับมันถึงเวลาที่ผมจะเปิดทีมตัวเองแล้วครับ มูลค่าเกือบล้านล้านนะครับ ผมขอลักไก่ไปเป็นล้านล้านเลยครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วมูลค่าทีมผมมันเคยขึ้นล้านล้านนะเดี๋ยวแล้วไงผมจะหารูปมาแปะให้ดูครับมันเคยขึ้นถึงล้านล้านแล้ว และตอนนี้มันก็ตกสวิงเรื่อยๆเลยครับขึ้นลงขึ้นลงอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์ดราม่าการโดนแบนล่าสุดเลยครับมันมีบั๊กที่คนเขาปั๊มของกันได้ อย่างที่ทุกคนรู้นะผมขอไม่ชี้ช่องทางแล้วกันตอนนี้เขาแก้แล้วแหละก็โดนแบนกันไปเยอะมากครับก็เห็นใจคนโดนแบนนะแล้วก็เห็นใจทีมงานด้วยที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับยังไงก็ช่างมันแล้วกันครับเอามาเข้าเรื่องของเราครับผมขอลักไก่เป็นมูลค่าทีมผมล้านล้านเลยแล้วกันครับผมใช้คำว่ากว่าล้านล้านแล้วกันโอเคนะโอเคก็ทีมผมครับก็เหมือนเดิมครับผมจะให้ทุกคน Comment ทายกันมาก่อนของรางวัลก็คือ True Wallet 2 รางวัลครับรางวัลละ 50 บาทแล้วกัน 2 รางวัลครับก็ทายกันมาครับว่าทีมผมเนี่ยมูลค่ากว่าล้านล้านเนี่ยเติมไปเท่าไหร่แล้วเนาะกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ Comment มาครับว่าทีมผมเนี่ยเติมไปเท่าไหร่แล้วนะครับโอเคเราก็มาเจาะลึกรีวิวกันทีละตัวเลยแล้วกันครับตัวแรกครับโด MC บวก5โดหล่อนะสำหรับผมผมมองว่าเป็นโดที่โหดที่สุดในเซิร์ฟณปัจจุบันในตอนนี้เลยครับอยู่ที่มูลค่า 65,000 ล้านครับความเร็ว 120 สปีดต้น 118 ครับคือโดปีนี้สำหรับผมนะดีทุกอย่างเลยในตำแหน่งกองหน้าความเร็วของบอลเลี้ยงบอลยิงไกลยิงปั่นยิงจบสกอร์ยกเว้นอย่างเดียวครับความแข็งแกร่งคือเหี้ยมากครับนี่ครับความแข็งแกร่ง 107 นะครับโอ้โหทุกคนยูเซบิโอครับยูเซบิโอตำนานหรือว่าไอคอนครับสำหรับผมนะบวก2ครับถ้า2เท้าสูง175ความสูงเนี่ยคือตัดไปแล้วกันความสูงไม่ดีเลยแต่สำหรับผมนะเขาเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งในใจผมเลยในเกมเนี้ยยิงคมยิงซ้ายขวาวิ่งเร็วไปกับบอลเร็วยิงได้ปั่นได้เปิดได้เล่น corner ได้แม่งเล่นได้ทุกอย่างนะครับทุกคนโกงมากครับเนี่ยครับดูพลังแฝงก็เยอะครับนี่4ช่องครับอีวานเพอริซิสครับบวก7 LH นะครับถนัด2เท้าคือตัวนี้สำหรับผมผมเอามาเป็นตัวลด FP ครับเพราะว่าจริงๆแล้วตำแหน่งตรงนี้ผมชอบเนม่ามากกว่าแต่ด้วยความที่ผมเลือกยูเซแล้วเนี่ย FP มันต้องลดครับก็ทีมผมตอนนี้ก็ FP 190 นะมาเปิดสักราช FP 190 นี่ครับเปอริซิสเนี่ยเป็นตัวที่พลังขึ้นเยอะมากในช่วงที่บาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์ฟุตบอล UCL ไปนะครับนี่ครับความอึด119 ความเร็วความอึดเกือบ120ครับเลี้ยงบอลอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ควบคุมบอลดีมากแล้วก็ลูกเปิดบอลคือเป็นทีเด็ดเลยสำหรับตัว FP18 แล้วพลังเท่านี้ผมมองว่าแม่งจัดจ้านสุดๆเลยครับต่อไปครับลุดกุลิตบวก8ครับตัวนี้อย่างที่ทุกคนรู้นะ 73,000อุ้ยตอนนั้นผมซื้อมาเกือบแสนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับกุลิตเป็นตัวสารพัดประโยชน์ครับหรือว่าเขาเรียกกันว่ากุลิตแก๊งอ่ะไอพวกกุลิตแก๊งก็จะเป็นพวกที่แบบพลังแม่งเล่นกองหลังได้เล่นแบ็คได้เล่นกลางรับได้เล่นกองกลางได้เล่นปีกได้เล่นหน้าได้เล่นหน้าต่ำได้เล่นหาเหวได้หมดเลยครับ พลังมันจะไม่โดดเด่นนะ แต่ว่าทุกตำแหน่งมันจะมีครับเนี่ยแข็งแกร่งมีความเร็วมีเลี้ยงบอลได้ควบคุมบอลได้หม่งได้ยิงไกลได้เข้าปะทะได้เห็นไหมส่งสั้นจบสกอร์อะไรได้หมดครับคือเป็นตัวกุลิตแก๊งครับต่อไปครับ Nedved LH ครับสำหรับผมนะผมมองว่า Nedved LH เนี่ยเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้ว อย่างเช่นตัวผมเนี่ยบวก6นะครับถนัด2เท้า FP แค่19 ตอนนี้ราคาเพียง 9,000 ถึง 10,000 ซึ่งตอนนั้นผมตีเองผมหมดไป 3-4 หมื่นล้านนะครับนี่ครับมาดูพลัง Nedved ครับ speed ต้นค่อนข้างดีครับเกือบ115 ความเร็วความอึดเยอะมาก และที่สำคัญครับเน็ตเวทเปิดดีครับยิงไกลได้เหมือนกันครับถนัด 2 ข้างครับ2เท้านะครับกอเลสกาบวก7ครับตัวนี้ก็เป็นตัวลด FP นะได้ผลพวงมาจากบาเยิร์นมิวนิกครับเลยทำให้พลังมันเยอะขึ้นมากครับ 30,000 ล้านนะครับนี่ครับเล่น CDM ครับปฏิกิริยา 120 ครับ แข็งแกร่ง 112 ครับ เข้าปะทะ 103 ครับ คือจริงๆพลังดูไม่โดดเด่นหรอก แต่เอาจริงๆแล้วมันพลังมันขึ้นมาเยอะมากแล้วครับ ตั้งแต่ตอนที่บาเยิร์นได้แชมป์นะครับ ต่อไปครับ เตโอเออร์นองเดสนะครับ ความเร็ว 109 ครับ นี่ครับ ความเร็ว 110 ติดต้น 108 ครับ ตัวนี้ก็โอ้โห40,000 ล้าน มึงราคา bug ขึ้นเยอะมาก ตัวนี้อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เป็นตัวราคา bug เป็นตัวลด FP ครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีดีอะไรมากครับ จริงๆผมอยากเปลี่ยนนะ ผมอยากเปลี่ยนแบ็กซ้ายแบ็กขวาหรือโกครับไงแนะนำมาได้นะครับ ต่อไปครับบัวเต็งครับ อนาคตผมเปลี่ยนเป็น VTR แน่ ผมเปลี่ยนผมมีเงิน M อยู่ครับ นี่ครับบัวเต็งหนัก2เท้าไม่รู้แม่งจะดียังไงนะครับรูปร่างหนาครับสูง190หนัก90ครับ7,000 ล้านนะครับถูกมากครับเนี่ยเทียบกับพลังครับถูกมากนะสำหรับ 7,000 ล้านครับต่อไปครับกองหลังโน1ของเซิร์ฟในใจผมนะเอาเป็นว่าในใจผมครับบวก5ฟานได20 TY ครับผมไม่รู้ว่า21 TY จะเข้ามาแล้วพลังมันจะเยอะไหมครับฟานไดแต่ผมคิดว่าคงล้ม 20 TY ยากแต่ว่าคิดอีกแง่หนึ่งนะถ้าเกิดมันทำตัวปีใหม่มาพลังน้อยจะขายใครถูกไหมฮะอาจจะเยอะกว่าก็ได้ครับนี่ครับฟานไดความเร็วแข็งแกร่งกระโดดชิบหายความเร็วเกือบ120 วิ่งแซงกองหน้านะครับทุกท่านต่อไปครับบิสซาก้าครับนี่ครับตัว bug ครับโอ้โห 40,000 ล้านครับตีโบกูตัวครับตัว bug ครับโอ้โห 52,000 ครับเกินนี่ครับต่อไปครับเนม่าบวก6 LH ครับเนม่า 9,000 ล้านครับเป็นตัวที่สำหรับผมเนี่ยราคาตลาดมันต่ำมากแต่คือมันดีมากนะแต่ราคาตลาดมันไม่เด้งสักทีครับซึ่งไม่มีคนขายแน่นอนครับจริงๆถ้าเกิดราคามันสูงกว่านี้ผมอาจจะขายนะแล้วผมก็จะไปทำเนม่า UCL อาจจะเป็นบวก7บวก8ได้เพราะ FP มันน้อยกว่าครับเนม่าที่ทุกคนรู้นะคล่องตัวดีปั่นดียิงไกลได้ครับถนัด2เท้าเปิดบอลได้ครับเนาะต่อไปครับโรนัลโดโล้นทองคำครับก็เป็นโรนัลโดที่น่าจะดีที่สุดของเซิร์ฟนะณตอนนี้นะครับ MC ครับ 38,000ครับนี่ครับพลังก็วิ่งเร็วยิงไกลได้นะ2เท้าครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ20 TS ครับสนัด2เท้าครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างดีครับแกเล็ตเบลบวก6ครับนี่ 3,000M ครับถูกมากครับเดอะบอยบวก5 20 TS ถนัด2เท้าตัวนี้ดีมากนะกองกลางครับ 20,000 ล้านครับร้อยครับบวก5หรือมาโคลีอุดนะครับที่ทุกคนเรียกทุกคนเหรอวะกูเดียวเย็ดกระเบื้องซอนฮีมินครับ 60,000 ล้านครับแพงมากครับผมขอไปเร็วๆเลยนะครับโซคาเตสคิมมิดบวก6ครับทุกคนนี่ครับโรนัลโด20 TS บวก5เบนเซม่า20 TS บวก5ต้องบอกก่อนว่าเบนเซม่าทุ ลิ้นพันนะขอโทษครับเบนเซม่า 20 TS บวก5ตอนนี้นิยมมากครับเพราะ PLM ตันเตเอาไปได้แชมป์แล้วโหดมากครับไบ777 นี่ครับนาบี้ UCL ครับโดอ้วนโดหล่อ LH ครับราคาตกมากเหลือหมื่นนิดๆครับอองลีโรนัลดินโญ่ตอนนั้นซื้อมาเป็นหมื่นครับ LH ตอนนี้หลักพันครับนี่ครับ20 TY มาเน่ซอนครับพวกนี้จริงๆนะสำรองพวกนี้แทบไม่ได้ลงในทีมผมเลยครับไม่ได้ลงเลยจริงๆครับเพราะว่าผมเน้นไปที่ตัวจริงและแค่ตัวสำรองแค่นี้ครับเล่นอยู่แค่นี้ครับจริงๆหัวตกบางทีผมยังบังคับลงเลยก็มูลค่าทีมล้านล้านก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมใช้แท็กติกนี้นะครับแท็กติกทีมแท็กติกนักเตะประมาณนี้เลยต้องขอแจ้งก่อนว่าไฮไลท์ผมอาจจะไม่ได้แบบมาโชว์พลังนักเตะในการแหวกทะลุอะไรขนาดนั้นอาจจะเน้นทีมเวิร์กเน้นต่อบอลสักนิดนึงนะเพราะว่าไฮไลท์เนี่ยเป็น ranking ที่สูงมากยังไงก็รับชมกันครับไปดูไฮไลท์กันครับผม ไป ค่อยๆเคาะโอ้โหเจาะยากมากผมบอกเลย ไม่เก่งแบบมันเล่นไม่เก่งแบบผมนี่คือเจาะเขายากมากครับเพราะว่า บีบบอลโคตรดีครับนี่ครับเสียบอลเฮ้ยยังได้อยู่ อ่ะไปกลัวมงอย่างเดียวมาแพทนี้กลัวมงอย่างเดียวแพทนี้กลัวมงอย่างเดียว มาแล้วโอ้ยูเซบิโอสูง175มงได้โอเค โอเคอยู่ครับยูเซบิโออย่างที่ผมบอกนะหนึ่งในใจผมเลยครับกองหน้าครับทุกคนโหดมากครับลูกหม่งเมื่อกี้พิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยจิ๋วแต่แจ๋ว เปริซิตไปแล้วเปริซิตไป ดิมึงวิ่งดิเปริซิต ออกปีกอย่างเดียวตอนเนี้ยออกปีกเปิดอย่างเดียวออกปีกเปิดอย่างเดียวโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดโอเคออกปีกเปิดชักว่าวโชว์เลยปังปั๊บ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  <laughs> ออกปีกเปิดอย่างเดียวครับตอนนี้คิดอะไรไม่ออกครับแพทนี้เจาะยากครับ มั่วเข้าไปครับมั่วเข้าไปครับโอ้โหไฮไลท์ตอนนี้มีแต่ลูกเปิดมงนะ ลูกสวยๆยังไม่มีเลยครับฝีมือไม่มีแล้วครับตอนนี้เปิดแม่งอย่างเดียวครับโอ้โหมั่วด้วยนะลูกนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ครับแต่ดันได้ ไปกูขอสักลูกเถอะ ให้กูสักลูกให้กูสักลูก โอ้โหมันแน่นกลางมากครับ แน่นกลางมาก มา ไป อีวาน เพลิซิตโอเคมาลูกบักได้แต่ลูกหม่งอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ต้องเล่นแต่ลูกหม่งเจาะเขาใครเขาไม่เข้าเลยจริงๆหรอ อ่ะโอเค เขาขยับโกนะลูกบักอันนี้คือถ้าเกิดเราเห็นเขาขยับโกให้เปิดนิดเดียวครับมันจะไปเสาแรกครับและนักเตะมันจะครับโอ้ไฮไลท์ตอนนี้ครับหม่งล้วนครับหม่งล้วนครับทุกคน ไป มาขอสักลูกหนึ่งวะกูขอสักลูกหนึ่งวะไอสัตว์ มากว่าจะได้ยิงเย็ดกระเบื้อง ไฮไลท์จากซูเปอร์แชมเปี้ยนนี่แม่งหายากจริงๆเล่นจนเบื่อครับทุกคนเล่นจนเบื่อ ไป ลูกมง โอเคมาลูกมงกับตันเตอีกแล้ว ทุกคนไม่ต้องงงนะเฮ้ยทำไมไฮไลท์มันย้อนมาเจอตันเตอีกแล้ววะ อะไรอย่างนี้ครับแล้วมงเหมือนเดิมด้วยจริงๆเจอกันเกมใหม่นะครับเหมือน rank Super Champion มันไม่มีคนกดครับมันกดไปกดมาวนมาเจอกันเหมือนเดิมครับทุกท่าน ไป ไปโอเค โอเคมาแล้วกุลิตโอ้โหกว่าจะได้แต่ละลูก เย็ดกระเบื้องนี่ครับไป กุลิตครับ 2-2 เอาจริงๆนะช่วงนี้หมดพลังนิดนึงนะผมเล่นมาหลายเกมมากครับหาไฮไลท์มาหลายเกมมากมันหนักไปทางเสมอนะ ไป นี่ครับค่อยๆเคาะ ผมเล่นเพย์สุดท้ายแม่งเลยดีไหมเนี่ย ต้องเพย์สุดท้ายแล้วล่ะ เดี๋ยวโดนสวนกลับมาเดี๋ยวหงายเงิบครับนาที118แล้วอ่ะ เคาะกันไปยาวๆ เคาะกันไปยาวๆครับอ่ะกลับหลังไว้ก่อน โอเค119แล้วผมขึ้นละผมขึ้นเกมละ กอเลสกา ไปออกปีกเหมือนเดิม อีวานโอ้โหเรียบร้อยเข้ามือโก โอเคทุกคนน่าจะจุดโทษครับไฮไลท์ชุดสุดท้ายเป็นการดวลจุดโทษกับ Purple Mood ตันเตครับ MVP อีคอนแชมป์โลกมาขวาบนแม่งยิงเรียกเย็ดกระเบื้อง ผมยิงตามมัน ผมยิงตามผมเขาเรียกจิตวิทยาผมยิงตาม โอเคจิตวิทยาจิตวิทยาจิตวิทยาสูงผมเล่นจิตวิทยาขั้นสูงเลยนะคือการทำตามครับทำเลียนแบบกลาง อ่ะเดี๋ยวผมซ้ายบนบ้าง โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ จิตวิทยาขั้นสูงครับ เมื่อกี้เขาพุ่งขวาใช่ไหมผมว่าเขายิงขวาพุ่งขวายิงขวาปึ๊บ โอ้โห เย็ดกระเบื้องเกิดกูไม่วิ่งไปรอนี่ป่านนี้กูเซฟได้เมื่อกี้เขายิงกลางใช่ไหมโอเคผมยิงกลาง โอเคยิงกลางยิงกลางจิตวิทยาพี่เขาพุ่งซ้ายใช่ไหมเดี๋ยวผมยิงซ้าย แต่นี่ผมพุ่งไปรอเลย ปึ๊บ แม่งยิงขวา โอ้โหเฮียละผมยิงกลางแล้วกันอีกลูกนึง โอเคโอเคไม่เกิดผมยิงตามนี่เขารู้ไงจิตวิทยาขั้นสูงเรารู้ว่าเขาต้องพุ่งตามเมื่อกี้ครับ ผมว่ากลางสักลูกหนึ่งอะตันเตอ้าวอ้าวอ้าว จิตวิทยาขั้นสูงผม นี่ยิงเต็มหลอดไปเลย ปัง ฮะ ฮะ <laughs> โอ้ยเว้ย ผมว่าลูกนี้ตันเตยิงเลียดซ้ายเลียด กลางว่ะ เพชรกระเบื้อง โอเคมา โอเค เรียบร้อยโอเค โอเคครับทุกคนไฮไลท์ชุดสุดท้ายก็เรียบร้อยประมาณนี้ครับเรียบร้อยดีครับผม โอเคครับผมทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับทีมผมครับมูลค่ากว่าล้านล้านมูลค่าเหมือนลดนะตอนนี้ผมอย่างที่บอกราคาตลาดมันสวิงครับต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบโคตรคุณภาพเลยนะแต่ละคนแต่ละนักแข่งที่ผมเจอนี่คือแบบโหเจ๋งๆทั้งนั้นเลยครับและไฮไลท์ค่อนข้างหายากเนาะและไฮไลท์มันก็จะเป็นจังหวะที่แบบไม่ค่อยฉาบฉวยอ่ะเนาะมันเป็นลูกที่แบบเหมือนทุกคนดูแข่งอ่ะเนาะมันก็เป็นไฮไลท์ที่แบบดูน่าเบื่อนิดนึงเหมือนดูแข่งแหละครับก็คิดซะว่ามาดูไฮไลท์แบบในเกมซูเปอร์แชมเปี้ยนแล้วกันครับก็เนี่ยคือทีมผมนะอย่าลืมคอมเมนต์มาร่วมกิจกรรมนะว่าทีมผมเนี่ยเติมไปเท่าไหร่แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมาแจ้งว่าตอนนี้ผม stream สดอยู่ที่เพจนะครับถ้าเกิดใครอยากดู stream สดตอนนี้ผมไม่ได้ stream ใน YouTube เลย YouTube ไว้ลงคลิปนะครับอยากดู stream สดติดตามที่เพจน้องบอลได้เลยครับก็ขอบคุณทุกคนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย